สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผม Faggy ในเกม Pokémon go นะครับ และวันนี้นะครับ เราจะมาสู้กับหัวหน้า Arlo ในเซตใหม่กันนะครับผม ตัวที่เราจะใช้ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวที่ Arlo จะใช้นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะครับ แล้วก็ใช้เปิดมาแน่ๆเลยคือ Arlo จะใช้โปเกมอนเหล็กนะครับผม เราก็จะเอาไฟไปสู้กับเขานะ ซึ่งผมก็จะใช้ฮีดานนะ ฮีดานก็จะออกเป็นธาตุไฟหมดเลยนะครับผม ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เปิดมา Arlo จะใช้ดัมเบลนะครับผม <laughs> มันออกเสียงยังไง <laughs> ก็เราเอาไฟไปสู้นะผมชิวๆอยู่แล้ว แล้วก็เอาพวกหินติดมาด้วยก็ดีนะครับผม เพราะว่ามันมีโอกาสจะชนะตัวของ Arlo หลายตัวอยู่นะครับ แล้วก็ปล่อยท่าไปนะครับผม ซึ่งครั้งนี้พวกหัวหน้ามันจะกันแน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็ปล่อยแบบไม่ต้องแคร์อะไรเลย โอเคนะผมเรามาลุ้นตัวต่อไป โอเคเป็น บอสโกโดล่านะครับผม ซึ่งตัวนี้เป็นธาตุเหล็กนะครับผม แล้วก็เอาฮีดานสู้ต่อไปเลยก็ได้นะครับผม แล้วก็ใช้พ่นไฟใส่อีกรอบนะครับ เขาก็จะกันมาแน่ๆอยู่แล้ว ตอนนี้โล่เขาก็หมดแล้ว บอสโกโดล่ามีธาตุหินด้วยนะครับผม แต่เราไม่ต้องไปกลัวเพราะว่าธาตุโจมตีมันไม่ได้ใช้ธาตุหิน มันไม่ได้ส่งผลอะไรต่อเรา อ้อ ฮีดานเป็นธาตุเหล็กด้วย มันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรมาก โอเคเราพ่นไฟอีกทีนึง โอเคเขายังรอด แต่ว่าเราน่าจะจบเขาได้ด้วยฮีดาน โอเคครับ มาตัวต่อไป ขอให้เป็นฮัสซัม โอเคครับ เป็น ไอตัวมังกรอะ ชื่ออะไรวะ <laughs> โอเคครับ เป็นอันนั้นนะ โบมันเดอร์ โบมันเดอร์เป็นธาตุบินนะผม เราเอา เทราคิออน ที่เป็นธาตุหิน ปาหินใส่มาเลยนะผม แค่นี้ก็ชิวๆแล้ว ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายด้วย โอเคครับผม ผ่านไปได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ผมก็เจอ2ตัวแล้วนะผมก็จะมีพี่โตกับ อาโลนะ ซึ่งพี่โตนี่จะยากกว่านะ แต่ว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถนะผม ถ้าจัดดีๆใช้แค่2ตัวก็ชนะได้นะครับพวกนี้ โอเคเราก็จะได้จับ โอเค เรามาจับดันเบ้ากันนะครับผม เมื่อกี้ quest สำเร็จด้วย เดี๋ยวจับตัวนี้เสร็จเราไปจับตัว quest ต่อแล้วกัน โอเค ตัวนี้ไปอีโวเป็นเมตากอสได้นะครับผม แต่ผมมีเมตากอสอยู่แล้ว เมตากอสนี้ผมได้มาตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะ ได้จากการ battle โอเคครับ เรารอให้มันลอยกลับมาตรงกลางนะ ถ้ามันมาฝั่งขวาผมพอปาได้อยู่ แต่ถ้ามันไปฝั่งซ้ายผมปาไม่ค่อยได้นะ เนี่ยมันจะไม่ค่อยถนัดนะ เรารอมันกลับมาตรงกลางดีกว่า โอเคครับ ได้ดี โอเคครับติดตั้งแต่ครั้งแรกเลย ใช่หรือเปล่า มี2ลูกโยนพลาดไป โอเคมาดู stat กันนะครับผม ต่ำเตี้ยมาก จะเก็บไว้ดีปะ stat มันขนาดเนี้ย แต่มันเป็น Shadow นะ เก็บไว้หน่อยก็ได้ เราเจอตัวดีกว่าค่อยทิ้งนะครับผม โอเคแล้ว quest เมื่อกี้เราสำเร็จ ไม่ใช่ quest พวกนี้ดิ นี่ quest นี้นะครับผม ได้จับโปเกมอน โอเค ได้โยกิรัสนะครับผม แล้วก็ปาผลพายไปเลยนะ เพราะว่ามันไม่น่าจะจับยาก เอาบอลดำยัดเลย จะได้ทีเดียวอยู่ โอเคครับ ก็ช่วงนี้ผมลงคลิปขาดๆ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ใช้อัดมันมีปัญหานะ ก็เลยแบบอัดคลิปนานๆ หรือคลิปแบบตีบอสอย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ เล่นธรรมดาลำพังจะเกือบหลุดอยู่แล้วเลย มาดู stat กันนะครับผม อุ้ย ดีกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลย โอเคนี้เราเก็บไว้นะผม ก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ